มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนแห่ดูเกือบล้าน คุณยายเอาเงินใส่บาตรแต่เจอพระตอบกลับคำเดียว เป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ หลังได้มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิป ครูบาเฮง เดินออกบิณฑบาตก่อนจะมีคุณยายนำเงิน ยี่สิบบาทมาใส่ในบาตร ก่อนที่ครูบาเฮงจะตอบกลับว่า โยมอาตมาไม่รับเงิน เปลี่ยนเป็นอาหารแทนได้ไหม ก่อนที่คุณยายจะเดินไปซื้ออาหารมาใส่บาตรแทน โดยได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า โยมเงินอาตมาไม่ได้รับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณยายเอาเงินใส่บาตรแต่เจอพระตอบกลับคำเดียว คนแห่ดูเกือบล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ